กรมอุตุนิยมวิทยากรอากาศมีข่าวสารสำคัญสำหรับวันนี้ พยากรณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เช้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกหนักสุดถึง70%และมีลมแปรปรวน แต่ทราบหรือไม่ว่ามรสุมกำลังพาดผ่านไทยอยู่เช่นกัน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามีข้อมูลที่น่าสนใจภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ เนื่องจากมรสุมพาดผ่านทำให้ความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การเตือนภัย ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ควรระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านที่ที่มีน้ำท่วมขังและจำเป็นต้องพกร่มและเสื้อกันฝนเสมอเมื่อออกจากบ้าน สำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงจะเพิ่มมากขึ้นชาวเรือควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ดังกล่าว รายละเอียดของพยากรณ์อากาศ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70%และฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิ 24-25 องศาเซลเซียสถึง 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง40%ในบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรและอื่นๆ อุณหภูมิ 23-24 องศาเซลเซียสถึง 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง60%และฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดสกลนครขอนแก่นและอื่นๆ อุณหภูมิ 22-24 องศาเซลเซียสถึง 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง70%และฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี และอื่นๆ อุณหภูมิ 24-25 องศาเซลเซียสถึง 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%และฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราและอื่นๆ อุณหภูมิ 24-25 องศาเซลเซียสถึง 30-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และสูงกว่า 2 เมตร ในบริเวณฝนฟ้าคะนอง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้า มีฝนฟ้าคะนอง70%และฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และอื่นๆ อุณหภูมิ 23-25 องศาเซลเซียสถึง 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และสูงกว่า 2 เมตร ในบริเวณฝนฟ้าคะนอง ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ในบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิ 24-26 องศาเซลเซียสถึง 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และสูงกว่า 2 เมตร ในบริเวณฝนฟ้าคะนอง คุณคิดว่าพยากรณ์อากาศนี้จะสอดคล้องกับสถานการณ์จริงหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น